ว่า สบายดีบ่ เฮ็ดหยังอยู่เนาะแควคำลงแลง มองไปเป็นขายแหง อาทิตย์เดือนเสียเป็นห่วงทุกคน ไอ้น้องตำรวจกำลังเป็นห่วง
โอ้ยคอยลงเลย
คอยแน่ ย่านเลยโค้งได้เนาะเอ๊ะ พาข่อยลงน้องปูสิหัวเนาะ เว้ายังไง ลงรับลึบลึบ มักหมูจ้ามักหมูจ้า เอฟ ซี เอฟ ซี มาซื้อซอยนกเอี้ยงแน่ ลูกทั้งทุนลูกทั้งเกาไหลเลย มักหมูจิ๋ว
โอ้
มักจิ๋ว โอ้ย
เอาลืมมาว้าวนะ ขึ้นบ่ ขึ้นอยู่บ่ ขึ้น ลองเรื่องจะขึ้นบ่
ฝนตก
มัน เราขึ้นมันจะขึ้นบ่
ต้นเดือนที่สองพังไปพี่น้อง
เราเรื่องมันจะขึ้นบ่
เลือกใช่ไหมจะไปขาย
ต้องไปเลือกนะคุณให้ป้านี่มาเลือกให้ป้ามาเลือก
นี่นี่ เอากระสอบมาเลือกใส่เอาขึ้นไปกองไว้เทิง
เอาละเอาละ นะ
โอ้ยบักมูใหญ่โพดพี่น้อง
ไม่ได้ไม่ได้
รับหน่อยผู้บ่าวโทรมา โทรจังใดเนาะเบิงเบิงเดี๋ยวน้องเอียงเบิงก่อน อัน บ่ได้ทุนใดอหย่างเลย ทุกคนเลยอหย่าง
เอานะ
ไล่แล้วบ่ไล่แล้วบ่ มื้อนี้ฮะ ได้ เท่าใดแลเงินฮะมันไล่หาสดหา
เออโทษนั่นนี่ก็ได้ เอาไอ้ฟ้องเขาไม่ได้ยินเขาไปบอกเนาะเอาเงินเขาโทรหาเขาบอกกล้าไปแล้วเขามันเขาโทรหากับ หาไม่รู้
เอาเฮ้ยเลือกแค่ยังไงอ่ะ
เป็นผู้ใดโทรบอกเนาะ
มาเลือกบักมูซอยนี่นี่
ตายหรอก ทุกบอก
อ่า
มันจะมาหน่อย
สุกเด้อคนเอ้ยซีมึงแม่
อ่ะเบ๊
อย่าทับอย่าทับติ่งคันบ่กินแล้วบ่ต้องทับเจ้าน่ะทับทิ่ม
ฮะ มันทุก
อย่าเอาใส่ นี่น่ะไอ้หมากใหญ่ เอาให้พ่อบักแซมเด้อนี่ค่ะ เพิ่นปุนให้
โน้ เลือกให้
เยอะถึงคุณแล้วเอาคนให้คนให้
เป็น อย่างที่ที่ สลาเวลากดไลค์กดแชร์ ให้ทุกท่าน ติดตามที่น้อง
มาเก็บมาเก็บ
สาวที่
เก็บขึ้นไป
ได้น้องสาว
ใส่เพื่องเขาไว้
น้อง
ฮะ
ทานลูกและหลานทุกคนได้
เก็บ เก็บไปขายหมากซ้ำนี่บ่เห็นเขาเปียขาย
ฟัง ได้รับฟัง
มาหา
หมากหาพันบ่
ข่าวดีของพระซึ่ง
มาสามเพื่อทำ
อืมเอาไปขายเด้อ
เป็น
มันน้อย
ผมเอาตัวเด้อ
แสงอย่างยิ่ง
ขายเด้อ เอาเงินดินมากลอกเด้อ
โอ้สุกกว่า
ใช่
ครับ
เพลง
ฮะ
ด่านี่นะลูกกดไลค์กดคลิปก็เร็วเอาออกอยู่ตลอดนะนี่
ฮะ
เคยวะ
นี่เขาเสียเรากับตอนนั้นอยู่คือบ่เห็นได้กับเธอ
ถึกแล้วยังบ่ทันได้ได้หมู่ยังบ่ทันได้ให้แล้วอะหรือว่ามันบ่ผ่านบ่หรือจั่งใดข้อยก็บ่รู้
แปลว่านั่นได้สิ นั่นนี่เราเรากดเรานั่นมันนะแสดงเขาเห็นมากกว่าหลาย
อืมแต่เรามักแล้วเราจั่งแสดงความคิดเห็น
แสดงยังกูเห็นพวกนั้น
อืม
เจ้าไม่เห็นเลยบอกขวัญ
อือบ่
บ่น้ำบ่แล้วนะน้ำบ้านเราเลย เห็นไหม
แบบนี้อะขวัญกินนำแหน่ เออเออ
เอ๊ะ
จ่อยไว
เออ
เป็นจั่งใด
อืม
แซ่บอยู่เนาะ
ครับ
แซ่บบ่ อันนี้เอาใส่ซอบนั่นตัวนี้ตัวใหญ่นี่
ใส่กระต่ายนี่มันก่อนตัวใหญ่
อืมใส่กระต้าแล้วไปถอกไว้ต่างหากเลือกไว้คัดไว้อะ
จะไปขายมาเลยมาเลย
อืมให้บักติงเด้อไปขาย ไปส่งแม่ขายให้แม่เฒ่าละขาย
แต่ก็โอ้ย
รอบสุดท้ายเด้อรอบสุดท้ายเด้อ
เบิดแล้วบนนี้เก็บนี่
อือ